ก็ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อไปเป็นการแข่งขันฟุตบอล 9 คน ดาวรุ่งภูธรกำนันปลิวคัพครั้งที่ 1 ครับ ในรุ่นประชาชนทั่วไป รอบชิงอันดับที่ 3 ครับ ระหว่างทีม JN Sport ครับ พบกับทีมสาวชิโก้บายปลื้มโปรด ทางด้านของ JN Sport ครับมาในชุดเสื้อสีขาวครีมน้ำเงินกางเกงดำถุงเท้าดำ ทางด้านของสาวชิโก้บายปลื้มโปรดครับมาในชุดเสื้อสีแดงคลิปดำกางเกงดำถุงเท้าแดง สำหรับผู้ตัดสินครับ ได้แก่อาจารย์ธนากรวีรศิลป์ ผู้ตัดสินที่ 2 อาจารย์ประดิษฐ์พิศวาสและผู้ตัดสินที่ 3 อาจารย์ชาญชัยศิริงามครับการแข่งขันแบ่งออกเป็น 2 ครึ่งครับครึ่งละ 20 นาทีพัก 5 นาทีครับในคู่นี้ถ้าเสมอกันในเวลาครับจะหาผู้ชนะโดยการยิงจุดโทษณจุดเตะโทษทันทีครับทีมละ 3 คนครับถ้ายังเสมอกันอยู่ครับ จะหาผู้ชนะโดยการยิงจุดโทษต่อครับโดย ยิงกันวัน by วันครับคนต่อคนครับ ก็กราบสวัสดีครับท่านประธานจัดการแข่งขันครับท่านประพันธ์ศรีสังครับกราบสวัสดีครับท่านกำนันปลิวครับ ดึงขึ้นมามาที่ทางด้านของพยนต์ ไหลมา มากินตัวมาขึ้นมาทางด้านของ สุน่าหมายเลข88ครับอย่างจักรพัฒน์ ดูแม่ซีดานเทิร์นครับลูกนี้สวยทีเดียวภารกิจ เปลี่ยนแกนออกไป แม่โดนตัดทิ้งอันนี้พลตัดไม่ได้ครับ ออกด้านซ้ายมาครับ กระโยกมาหนึ่งอย่างว่าและ กระชากสองแม่งติดอยู่ มาที่ทางด้านของเจ้าหนุ่มผมยาวออกมาเล่นซ้ายมาทางด้านของหมายเลข10กระชากมาทางธนาวุฒิกระโดดตัดฟาวหรือเปล่าครับแม่ อาจารย์ธนากรวิสิทธิ์ แทงแนวลึกมาให้สาริต ครับ มาไหน99แทงแนวลึกมาแล้วพลิกเลยโอ้โหโดนจิ้มนิดเดียวเฮ้ยและยิงเรียบร้อย go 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 โอ้โห ลูกนี้
แรงออกบอลเร็วๆอย่าไปเลี้ยงเลย น้ำเอา
ได้ สาริตครับ มาไหน99แทงแนวลึกมาแล้วพลิกเลยโอ้โหโดนจิ้มนิดเดียวเฮ้ยและยิงเรียบร้อย go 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 โอ้โห ลูกนี้
แรงออกบอลเร็วๆอย่าไปเลี้ยงเลย น้ำเอา
ที่หมายเลข9รัชพล ปิวุฒิถอดตัวเองลงมาต่ำแล้วแม่เจ้าไม้กระชอกครับ เปิดมา อย่างได้อยู่ครับกระชากกินตัวมาโอ้โหแม่ง4 คนมันจะไปไหนได้วะเนี่ย มาทางด้านของการยิงและเข้าสอง เปิดมา อย่างได้อยู่ครับกระชากกินตัวมาโอ้โหแม่ง4 คนมันจะไปไหนได้วะเนี่ย มาทางด้านของกระยิงและ เข้าสอง ติดหัวบี้หนักทีเดียวครับทางด้านของสายโยกไปผู้ปลด โอ้ที่หมายเลข99อย่างอาสดง ที่มาสดงและจิ้มโอ้โหโดนสไลด์ทิ้งมาได้ ยังทำหน้าที่ได้ดีผู้รักษาประตู ยังอยู่ในการพิจารณาผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมอยู่นะครับ ยังอยู่ในการพิจารณาอยู่นะครับในรอบ4ทีมสุดท้าย เล่นให้เต็มที่ครับ หลังแต่ยอดเยี่ยมผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมครับดาวซันโวครับยังอยู่ในการพิจารณาอยู่นะครับ ผ่านเข้ามาและที่มาหนึ่งจังหวะหมายเลข เคลียร์ทิ้งมาได้ครับเอาและยังไม่หมดและหมายเลข4ยิงโอ้โหที่หมายเลข99อย่างอาสดง ที่มาสดงและจิ้มโอ้โหโดนสไลด์ทิ้งมาได้ ยังทำหน้าที่มาแล้วนะครับอากาศข้างในก็ร้อนนะครับ และทางด้านอาจารย์ ธนากรวิสินครับก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับแม่ต้องบอกว่าคู่ชิงอันดับ3นี่ ครึ่งแรก3ประตูไปแล้วนะครับโอ้โหมันทีเดียวครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับแล้วก็กลับมาชมในครึ่งเวลาหลังกันต่อ สำหรับในวันนี้ครับในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ครับขอขอบคุณทางด้านของท่านประพันธ์ศรีสังครับท่านกำนันปิวครับประธานจัดการแข่งขันดาวรุ่งภูธรกำนันปิวครับครั้งที่1นะครับ แล้วก็ขอบคุณทางด้าน
ผู้โปรดจะได้บุกครับจากขวาไปซ้ายในครึ่งเวลาหลังครับ ในครึ่งเวลาหลังครับ 10,000 บาทครับกับ 5,000 บาทมันต่างกันนะครับ โอ้โห 5,000 บาทต่างกันริบลิ่วเลยครับมาชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับอยู่ที่สาวที่6ไปปุ๊บเปิดอยู่ที่หมายเลข59อยู่ที่ชัยพรแดนกลางครับแดนกลางตีบอลไปทางขวา ได้อยู่ที่ทางเซนเตอร์ยุบไปเล่นทางริมเส้นครับออกไปทางกว้าง ได้บอลครับอยู่ทาง สาวที่6ไปปุ๊บเปิด เคาะบอลกันอยู่ครับ เล่นกันมาเล่นกับชัยพรชัยพรได้บอลชัยพรแทงไปทางกว้างแล้วจะ cut back ได้ไหม cut back เข้ามาแล้วติดมือผู้รักษาประตูครับตรงนี้ โอ้นั่นเหมือนจะทัดบอลได้เป็น corner kick ครับของทีมสาวชงไปปื้มโปรด โค้งเข้าไปในแดนครับ ได้ขึ้นมาอยู่ที่สาวชงไปปื้มโปรดแหมต้องตีบอลไปทางขวาครับตีบอลได้แล้วเข้าขวาแกลองง้างเปิดให้เรียบ cut back ขึ้นมาเรียบร้อย อะไรครับเนี่ย cut back จากทางขวาขึ้นมาแล้วเข้าไปชาร์จครับผู้เล่นของทีมสาวชงโไปปื้มโปรดครับ อ๋อ ดูพี่ต้นพูดซะเรื่องจริง เดี๋ยว99นี่ครับอาสนะต้องตีบอลไปทางขวาครับตีบอลได้แล้วเข้าขวาแกลองง้างเปิดเรื่อยๆพัดแบ็กขึ้นมาเรียบร้อย อะไรครับเนี่ยพัดแบ็กจากทางขวาขึ้นมาแล้วเข้าไปชาร์จครับผู้เล่นของ ทีมซาเรโกไปปื้บโปรดครับ อ๋อ ดู พี่ต้นพูดซะ เรื่องจริง กลับมาเสมอกันอยู่ที่2-2ครับหลองส่องไกลครับเจนติดอยู่ที่เขมทัศน์เขมทัศน์ได้บอลอยู่ที่หมายเลข67 67ได้บอลตีมาที่เขมทัศน์ครับ เขมทัศน์ขยายพื้นที่ออกไปทางแบ็คขวาครับแบ็คขวา ไม่มีใครครับ ชะลอโดนชะลอเกมครับต้องคืนมา ได้ขึ้นมาครับอยู่ที่ใครครับมาอยู่ที่แดนกลางเนี่ยครับต่อครับแหมเจนดูเหมือนว่าจะ เพชรเริ่มเพชรสูงครับตอนนี้มาอยู่ที่ชัยพร หมายเลข11ครับมาดูบอลกันต่อครับย้อนยาวเลยครับเขมทัศน์ ตีบอลมาที่ผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูครับ อยู่ที่ใครตีบอลไปที่หมายเลข67ครับโดนชะลอครับเจนสปอร์ตจะไปนะแล้วไปไม่ได้ไปจะไขว้หลอกเล่นยากมันมาแล้วเจนสปอร์ต counter attack มาแล้วครับอยู่ได้ทางซ้ายขวามี2ตัวซ้ายขวามี2ตัวยังไงแกตัดสินใจยิงเองครับติดมือผู้รักษาประตูในวันนี้ผู้รักษาประตูบอกสบาย โอ้ครับแกตัดสินใจส่องครับนะครับไม่สนใจครับมาดูเกมกันต่อครับ ไปที่ปื้อโปรดครับจังหวะนี้ยังได้อยู่บอลยังเล่นกันอยู่ครับอยู่แล้วขยโยกไปทันไหมจังหวะนี้ปื้อโปรดเกี่ยวตัดมาได้แล้วลากเข้ามาแล้วจะเปิดหรือจะยิงจะล็อก1ล็อก2แหมมีโดนชะลอครับโดน delay โดน challenge กันอยู่ challenge กันอยู่ในกรอบแล้วยังไงไม่มีอะไรเกิดขึ้นบุตรีได้เล่นต่อครับอยู่ที่ปิยวุฒิเกษมราชเจ้าแชมป์ครับท้ายบอลมาทางขวาตีบอลมาที่หมาย17 17ได้บอลครับ17แหมก็จะโยกหลอกในโดน delay ครับทางปื้มโปรดก็มา delay ครับ ใช่ไปที่เจ้าแชมป์เจนสปอร์ตตีบอลอยู่ที่32ขวางสนามออกมาอยู่ที่หมายเลข9ครับของทีมเจนสปอร์ต เจนสปอร์ตได้มาอยู่ที่หมายเลข10ขึ้นมา17 17แหมจะเนี่ยแหละครับใช้ทรงครับในการครอบครอง ตีมาที่เจ้าไม้ แล้วเริ่มเร่งเหมือนเร่งจังหวะขึ้นนิดนึงครับเจนสปอร์ตครับน่จังหวะที่ซ้ายธรรมกายเจ้าแชมป์ ได้บอลมาที่หมายเลข9เริ่มเร่งเกมหรือเปล่าครับเจนสปอร์ตอยู่จะแปะเข้าขวาแล้ว pass back ไปไม่ถึงครับจะแทงช่องลึกครับ โดนชะลอครับเจ้าชัยพรออกเกมมาอยู่เนี่ยครับของ สาวโชคใบปื้มโปรดอยู่ที่หมายเลข67 ได้ครับสองโงกใบปื้มโปรดหมายเลข70ครับ อยู่ที่ทางขวา อ๋อก็ต่อบอลพยายามต่อบอลกันสั้นๆครับหาสร้างจังหวะก่อนแล้วจังหวะนี้ไปเสียครับแม่อะไรครับเจนสปอร์ตตัดก็เสียเหมือนกันเจนสปอร์ตโดนตัดได้แล้วยังไงครับจังหวะนี้ มีเพื่อนอยู่ต้องตีบอลย้อนมาหลังตีบอลไปทางขวาครับทางผู้เล่นของ อะไรครับแทงไปทางกว้างแล้วปื้มโปรดจะ cut back แกตัดสินใจยิงไปติดบอลก็เป็นบอลทุ่มของ สาวโชคบายปื้มโปรดครับ เป็นบอลทุ่มต่อครับกลับมาสมันเกอร์เสมอกันอยู่นะครับ2-2เซนเตอร์แบ็กเขมทัศน์ตีบอลมาที่หมายเลข67 67ได้บอลแล้วแกตัดสินใจโยนเข้าไปติดอยู่ที่แดนกลางครับ แล้วโยกกันอยู่ที่สัญญงใบปื้มโปรดแทงไปทางกว้างได้บอลแล้วให้ขึ้นมาโอแลบขึ้นมาแล้วของหนึ่งทีแล้วเข้าขวาโค้งครับแม่ยังติดอยู่ที่เจนสปอร์ต มาอยู่ที่เจนสปอร์ตเคลียร์ออกมาได้ด้วยจังหวะนี้อะไรครับเจ้าแชมป์ปีวิเกษมราชเอาแทงมาทางกว้างดูที่เหลี่ยมการครอบครองบอลครับเนี่ยหมุนออกมาได้แล้วปลายเลยครับตอนนี้โอ้โดนชะลอครับมาแล้วครับผู้เล่นของเจนสปอร์ตเปิดโค้งขึ้นมาเจ้าแชมป์6โอ้โหแกมงบอลมาทางไหนไปทางนั้นเลยครับหันหน้าไปทางไหนไปทางนั้นเลยเอามาดูจังหวะนี้ยังได้อยู่ที่แปะลองแปะขึ้นมาเข้ามือผู้รักษาประตู เจนสปอร์ตครับ เหมือนสุดครับทาง สยโยกบายปื้มโปรดครับโดนกดดันเข้ามาครับหลายจังหวะเลยครับตอนนี้ อะไรครับตีบอลกันอยู่ครับทางหมายเลข11ตีบอลไปทางขวาครับ แทงเอาอะไรทางขว้างขยโยกขึ้นไปสาวชั่วโมงไปปึ๊บหมดแล้ว cut back ได้ป่ะ cut back ขึ้นมาเอาแล้วก็รีบเข้าไม่เข้าหรือเปล่าครับโอ้ไม่เข้าครับอาจารย์ปฏิวิศวาสบอกลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาโอ้โห ช้อนใต้บอลมากไปครับมันไม่โดนนะแต่กลางบอลโอ้ลูกเหินไปโดนคานบอลครับ เอา โอ้แล้วมีการบาดเจ็บครับไปดูนักกีฬากันครับ ไปที่ปื้มโปรดครับจังหวะนี้ยังได้อยู่บอลยังเล่นกันอยู่ครับอยู่แล้วขยโยกไปทันไหมจังหวะนี้ปื้มโปรด เกี่ยวตัดมาได้แล้วลากเข้ามาแล้วจะเปิดแล้วจะยิงจะล็อกหนึ่งล็อกสองแหมมีโดนชะลอครับโดน delay โดน challenge กันอยู่ challenge กันอยู่ในกรอบแล้วยังไงไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผู้สิได้เล่นต่อครับอยู่ที่ปิยวุฒิเกษมราชเจ้าแชมป์ครับ แทงเอาอะไรสองขว้างขยโยกขึ้นไปสาวโยกไปปึ๊บหมดแล้ว cut back ได้ป่ะ cut back ขึ้นมาเอาแล้วก็รีบเข้าไม่เข้าหรือเปล่าครับโอ้ บ้านอยู่พนมสารคามแต่ชื่นชอบเล่นฟุตบอลอยู่แล้วครับ อยู่ที่หมายเลขชัยพร ตีบอลขึ้นไปที่แดนหน้าครับจังหวะนี้ยังไงครับจะไปได้หรือเปล่าโอ้โหโดนทางเจนตื้อครับไม่ให้ไป จังหวะนี้ฟาวล์ครับ corner kick ครับ เล่นมาอยู่ที่หมายเลข11เบ็ดตีบอลเข้าไปครับอยู่ที่ใคร เจนสปอร์ตย้อนมาเลยครับตอนนี้เข้ามาในแดนแล้วเจนสปอร์ตลองเปิดโค้งๆขึ้นมาไม่มีอะไรครับจังหวะนี้ พุ่งตรงเข้าหาผู้รักษาประตูบอกรับไว้ได้ลูกนี้ไม่มีอะไร รับไว้ได้ครับเสาเชิงไปปื้มปลด เล่นกันสั้นๆที่เขมทัศน์ เขมทัศน์ดึงจังหวะครับไม่แล้วตีบอลไปทางขวาครับทางผู้เล่นของเสาเชิงไปปื้มปลด ยืนเพื่อบังเห็นไหมเนี่ย <laughs> อะไรครับตีบอลมาอยู่ที่ธวัชชัยและวิโรจน์ยังเป็นบอลอยู่ที่เจนสปอร์ต ยังแย่งกันอยู่ครับ ไปปื้มโปรดได้ครับทางด้านเสาช่วงกลางปื้มโปรดตีบอลมาทางซ้ายครับแบ็กซ้ายฮาฟซ้าย หมายเลข4ได้บอลตีไปที่ธวัชชัยและวิโรจน์เจ้าแอม ได้แล้วให้ไปทางเดิมครับ อยู่ที่ใครครับอยู่ที่หมายเลข17 17ลองเปลี่ยนไปที่เจ้าแอมไปให้ที่ให้ชัยพร หมายมันไปทางแคบจะตีบอลหรือ cut back เข้ามาได้อะไรครับเข้ามาแล้วซ้ายลงยิง ครับลูกนี้